ส่งยังไงอะ
มันกู้อีกแล้วเมื่อวานก็กู้
อันนาไงเธอ
จ้าเขาจะกู้เงินหนูนี่ไงหนูไปทำสัญญามาแล้ว
สัญญาว่าเธอจะกู้ฉันคนเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่
อันนี
ไม่ใช้
อันแน่แน่่
ลูกหนี้มาช้าต่อยลูกหนี้หน่อยทีหนึ่งได้เดี๋ยวควักปากฉลามแทงโชว์เลย ไม่เคยกลัวใครเพราะใครก็ไม่รู้จักเรา หนูไม่ค่อยเล่นหลักเลยกล้องหนูมันจะระเบิดไหม โอ้โหทำไมพับจอมาที่ FiveM เหมือนกล้องแหลกเพราะว่ามันกินสเปคเยอะเกิน ตอนนี้ <coughs> หนูต้องทำยังไง เฮ้ยลูกหนี้ทักมาแล้วว่าอยู่ไหนถ่ายรูปให้ดูก่อน ถ่ายรูปให้ดูแล้ว เฮ้ยนั่นมันนั่นมันนั่นไงมันนั่นไงมัน นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน
ไหนไหนไหน
พร้อมยัง
อะ2 ล้านอ่ะ
พร้อมกู้เงิน2 ล้านหรือยัง
พร้อมละ
เอาสัญญาแป๊บ ดูสัญญาดูสัญญาเงินกู้หนู
นำจะกู้2 ล้านไปทำอะไรอ่ะ
ไปตีมีดอ่ะ
ดูสัญญาเงินกู้ส่งไปแล้ว
อ๋อ dagger เหรอ
ไม่ ตี ปากหลาม
แต่อ๋อ dagger หรือปากหลามปากหลามเหรอ
ใช่ใช่
ทำไงกับ อันนี้ดี
เดี๋ยวเอาตัวแก๊งตีได้มั้งปากหลามอ่ะ
ไม่เป็นไรอะไร
คิดถึงเหรอ
ไม่ของแก๊งเหลือเดี๋ยวเอาของแก๊งเอาก็ได้เดี๋ยวดูก่อน
เอาแล้ว
เอ้ยผมจะตี100อ่ะ
พี่อย่าเพิ่งคาดเขาจะกู้เงิน
อ๋อตีร้อยเลยเหรอ
ใช่ใช่
หนู
อ๋อ
ดำขาดอะไรอ่ะ
อุ้ยขอบคุณโดเนทครับ
ตอนนี้ขายแค่กล่องไม่เป็นไร
หายไวๆขอบคุณค่ะ
หายไว
มีกล่อง 20 กว่ากล่อง
ขอบคุณโดเนทนะคะ
อุ้ย
ดำได้ตี ดำได้
อะไรเนี่ยสัญญาฉบับนี้เกิด
ไอผี
ขี้เกียจอ่านอ่ะ
ขึ้นระหว่างอนาคินนัชเชให้อ่านให้ฟังไหม
ราคาแป๊บเดียว
ให้
ดำซื้อกี่กล่องดำ
อ่านไหม
ตอนนี้ต้องการ10 กล่องครับ
เดี๋ยวอันนี้ซื้อยังเดี๋ยวพี่ให้กล่องหนึ่ง
ได้
อ่า
เดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวพี่ให้กล่องหนึ่งอยู่ในตู้แต่อยู่ในหลังนี้เดี๋ยวพี่เอามาให้
ได้ได้
อย่าเพิ่งขาดเขาจะกู้เงินหนูเอ้า
โอ้ยครับ
เบนอะเบนมีเยอะลองถามรัฐเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวไปถาม อันนี้เขาต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ส่งบัตรประชาชนมา
ส่งบัตรประชาชน
ถูกต้อง
ใครเนี่ย
ฮะ
ส่งบัตรประชาชนมา
ผมมากู้ตังค์
ดาร์คเวเดอร์
ไม่ใช่สักหน่อย
เป็นใครครับเนี่ย
หนูเป็นเจ้าแม่เงินกู้
ส่งยังไงอะ
มันกู้อีกแล้วเมื่อวานก็กู้
อันนาไงเธอ
เนี่ยเขาจะกู้เงินหนูนี่ไงหนูไปทำสัญญามาแล้ว
สัญญาว่าเธอจะกู้ฉันคนเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่
อันแน
ไม่ใช่
อันแน่แน่
หื อ
แม่ใส่อันนี้ใส่อัน
อินน่ะ
อิน
อินน่
นี้เลยใส่
น่ะ
า
ชื่อไม่ใช่นะ
จะไม่ยอมให้เธอลำบาก
บ้า
ไม่ใช
อยู่ว่าไป
่
ไม่ยอมให้เธอลำบาก
อะไรอ่ะ
อินนะเนี่ยแอนนา
อิงอ่ะอิงอ่ะอิงอ่ะ อิงอ่ะ
อิงอ่ะ
อิงอ่ะอิงอ่ะ
อินไว้
อินเว้ย
แล้วพี่สาวไปไหนอ่ะ
ชนเว้ย
แล้วพี่สาวไปไหน
พี่สาวไหนอ่ะ
เอาพี่สาวที่เสกน้ำแข็งได้อ่ะใช่ปะ
โอ้อันนั้นมันคนละแอนนาแหละ
อ่ะก็ อ้าวเหรอไม่รู้
มั่วและมั่วและ
ก็มั่วตลอด
เชื่อแล้วฮะ เชื่อแล้ว
ครับ
รอแป๊บนึงนะคุณลูกค้า
โอเค คุยกันเลยครับ ไม่กวนแล้วนะครับสองคู่รักบ๊ายบาย
เอ
หา
โอ้โหพี่
อย่าให้เห็นไอ้รถขายกระสุน
พูดไปเรื่อยเลย
อินน่ะ
นะอย่าให้เห็นไอ้รถขายกระสุน
นะพี่
ฮะ
นะ
ขายกระสุนครับขายกระสุน
สองคู่รักอะไรวะ
ครับน้องดำ
อย่าให้
อุ้ยคอมหนูจะระเบิดหนู stream ในตรงๆไม่ไหวจริงทุกคนหนูอยู่ค่ายแดงนะครับ
พี่เลิฟพี่อินนะ
หนู stream ตรงๆไม่ไหวคอมหนูมันจะระเบิด หนูกำลังจะระเบิด
หลานท่าล่ะ
กล้องหลุมดำมันเป็นยังไงอะ หนูกำลังจะระเบิดหนูขอโทษนะครับทุกคน
คนละร้อยตาม
ตัวหนูมันกำลังจะระเบิด
โอ้ยสวัสดีครับผม
<coughs> ก็ไม่ไหว
ก็ มีใครแลกจดหมายด้วยไหมครับเนี่ย
หนูจะทำยังไงอะ หนูต้องทำยังไงดีอะ
โอ้ยเฮีย มันบังคับอะดิ
<coughs> แม่ใส่ชื่อเขาได้ไหมอะ แม่
ดอกเท่าไหร่
อะไรนะ
ดอกเท่าไหร่
ฮะ
ดอกเท่าไหร่
ก็กู้2 ล้านคือ2,200,000
โอเค
2 อาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันที่18ก็คือหลังเที่ยงคืนนี้เข้ามาไหม
เข้า เข้าเข้า
อุ้ยมีนัดกันด้วยอินน่ะ
โอเค
ว้ายอินเนี่ย
ไม่ใช่
ไว้หยุดหน้า
ยกนิ้วให้เลยเอ็นนา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
หนูไม่อยากได้นิ้วโป้งหนูอยากได้นิ้วกลาง
ได้จัดไป
เฮ้ยหนูล้อเล่นครับลุง
เอาไปเลย
จะไม่ยอมให้เธอลำบาก
ไม่ยอมให้เธอ
หลังลีไหมหลังลีหลังลี
อันนี้มีนัดกันหลังลีด้วยอินนา
อ่าได้สั่งนี้ก็ได้
อันนี้
อันนะ
ยิ้มด้วย
พี่สาวปล่อยเงินกู้อะครับ
ไม่ธรรมดาเว้ย
ใช่แล้วครับพี่ชาย พี่กู้เงินไหมครับ หนูไม่ให้กู้เพียบ
ไม่ได้นะเนฟเขาบอกเขาจะปล่อยกู้แค่ดำคนเดียวอ่ะ เป็นสัญญาใจ
ถ้าปล่อยแค่คนเดียวก็ต้องกู้ไปทีละ20 ล้าน2 วันคืน
โอ้โห
เจ็ดเค
20 ล้าน2 วันคืน
กูต้องหาวันละ10 ล้านอ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
<laughs>
คืออะไรต้องขายตัวขายตัวแล้วหาเงินมาใช้หนี้เหรอ
โห
เออ ขายตัวไม่พอต้องขายตับขายไตขายปอดแล้วอะ
ขายบ้านขายรถ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
แล้วนัดหลังรีนัดไปเจอที่ไหนครับเนี่ยที่หัวใจข้างบนหรือเปล่า
อะไร อ่ะ
ตรงนั้นนะ
อะไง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 
อะไรไงอะไรอ่ะ
อะไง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 
ไปตอมอแล้ว เอา2 ล้านได้ไหม
เจอกันนะไอนาดำหลังรีเจอกันน้อง
สวัสดีครับลุง
เจอครับ
สวัสดีครับลุงชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ลุงหัวฟ้าฟ้า
บอกไปแล้วเมื่อวาน
กับคุณป้าหัวฟ้าฟ้า
เรียกพี่ดิเรียกพี่พี่
คุณพี่
พี่
พี่
เออ พี่กับพี่ชายกับพี่สาวพูดดิ
พี่ชื่ออะไร
เฮ้พี่ชื่ออะไรเออเฮ้
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
เฮ้เฮ้
พี่ชื่อ
พี่ชื่อขาว
พี่ชื่อ
ขาว
พี่ชื่อ
ชื่อโจ
พี่ชื่อ
เออมาบอกมาแล้ว
พี่ชื่อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค้างมะเนี่ยแผ่นค้างมะเนี่ยแผ่นค้างเฮ้ย
พี่ชื่อ พี่ชื่อ
เช็ดซีดีก่อนเช็ดซีดีก่อน
เฮ้ยมึ
พี่ชื่อ
งเช็คดิ เฮ้ย
พี่ชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อโจครับ
พี่ชื่อ
เฮ้ยแผ่นค้างนะเนี่ย
พี่ชื่อ
เฮ้ยอะไรเยอะจังอะเฮียคืออะไรวะ
กู้เงินไหม
ไม่เป็นไรจ้า
กู้เงินไหม
ไม่เป็นไรจ้า
กู้เงินไหม
ไม่เป็นไรจ้า
ร้อยละยี่
โอ้โห
ร้อยละยี่
เกินกฎหมายกำหนด
ร้อยละยี่
เกินกฎหมายกำหนด
ร้อยละยี่
โอ้โห
ไม่สนกฎหมาย ไม่สนกฎหมาย ไม่กลัวกฎหมาย
สนได้เถอะ โอ้โห
ไม่กลัวกฎหมาย
โอ้โห
ร้อยละยี่
อันนี้ call center
กู้เลย
นี่
ป่ะครับ
กู้ตอนนี้
เฮ้ยแล้วอย่างโฟอ่ะ
พรุ่งนี้จ่าย
ไอสตาร์เฮียโฟสัตว์
กู้ตอนนี้ พรุ่งนี้จ่าย
เหมือน call center เลยอะ
จ่ายแล้วบิด บิดร้อย บิดไปเลย
ไม่กูแล้วบิดเลยปะ
ดูดิ
กู้แล้วบิดเลย
ดูการแต่งตัว เหมือนไม่เหมือนคนปล่อยเงินกู้อะเหมือนโจร
เออ <laughs> เฮ้ยแต่เหมือนคนปล่อยกู้นะใส่หมวกกันน็อกด้วย
อะไรกู้นอกระบบเหรอ
เออกู้นอกระบบอะ
อันนี้เจ้าหนี้ไหมนะไม่ใช่เจ้าหนี้นะอันนี้น่าจะคนทวงหนี้
ไม่
ไอ้เชี่ยละร้อยละยี่นะมึง
คนปล่อยเงินกู้เขาแต่งตัวแบบนี้กันนะ
ร้อยละยี่
ร้อยละยี่
แล้วขี่มอไซค์ได้ปะเนี่ย ขี่มอไซค์ได้ปะเนี่ย
ขีด C8 อ่ะใช่ไหม
ขี่สิ
C8
อ่าใช่ใช่ใช่
ไหนกระสุนอ่ะ
มามามาเอามา
ปืนกูลั่นปังโอ๊ยโทษน้อง
หนังลีเข้ามาปะเนี่ยอันนา
เข้ามาครับเข้ามาปล่อยเงินกู้ครับปล่อยให้ลุงโจด้วยนะ
ไม่เป็นไรลุงไม่เอา
ช่วยกู้หนูไปสักล้านหนึ่งได้ไหมล่ะช่วยกันอาทิตย์หนึ่งคืน
กู้ไปทำไมอ่ะ
กู้ไว้ก่อนถือว่าช่วยกัน
กู้ให้มันเสียดอก200,000เนี่ยนะ เพื่อ
ใช่แม่ ใช่เลย
เพื่อ
ง่ายๆไม่ยากเพื่อนไม่ยากเพื่อน
เอา
ก็แค่
ไม่กู้
ความหมายง่ายๆก็คือเขาขอ200,000
เออก็คือเขาขอ200,000
เขาน่าจะพิมพ์ใส่ไม่เป็นหน้าหนู
ถูกไหมคืออย่างเงี้ยคือเข้าใจถูกไหม
คือหนูอยากได้เอาล้านหนึ่งหนูขอ100,000อ่ะแค่นั้นเอง
ก็คือขอตังค์100,000
ก็ง่ายๆหนูขอตังค์100,000ได้ไหมล่ะ
อ่ะแล้วเอาไปทำไม
หนูจะไปขึ้นอาวุธหนูจะไป
มีอาวุธแล้วไม่ใช่หรอ
หนูจะไปอยู่แก๊งใหญ่แก๊งโตเลย
แก๊งไหนแก๊งไหน
หนูยังไม่มีคิดอยู่
เนี่ย
ไม่หนูจะไปสร้างแก๊งมาตีกับแก๊งลุงไง
เพื่อ
คือแบบหนูหมั่นนะหนูหมั่นคนชื่อดำอ่ะ
จะตีกันลงเหรอ
ขึ้นอาวุธอะไรขึ้นอาวุธอะไร
ขึ้นหนูจะขึ้นปืนอ่ะหนูขึ้นปืนแล้วก็ขึ้นไม้
เคยฟังว่าแบบ ยิ่งเกลียดยิ่งรักอ่ะ
แต่หนูไม่เคยเกลียดเขาอะสิ
ก็เอาเงิน
แต่รักเขาหรอ
ไปขึ้นปืนไง
อะไรอ่ะอะไรนะ
เออเงินกู้ไปขึ้นปืนสิ
ก็เอาเงินที่ปล่อยกู้
มีตั้ง20 ล้าน
เออ
อะไรวะ
ก็บอกปล่อยกู้20 ล้านไม่ใช่เหรอ
กู้ไหมล่ะ20 ล้าน
เอา
เอา skin วาเลนไทน์เปล่า
กู้น่ะไปขึ้นเอาอาวุธ
ไม่หนูจะปล่อยกู้แบบต่อยอดไปเรื่อยๆหนูอยากขึ้นปืนปุ๊บหนูก็ยังมีเงินอยู่อีก20 ล้านอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ่าฮะอ่าฮะแต่ขึ้นปืนมันแค่ไม่กี่บาทเอง
ก็นั่นแหละหนูอยากขึ้นปืนแล้วมี20 ล้านอยากขึ้นไม้แล้วมี20 ล้านด้วย
อ่าฮะอ่าฮะเก็ตอยู่
ใช่แล้วใช่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วปล่อยเงินกู้ ปล่อยเงินกู้ ปล่อยเงินกู้
อ่าจ้ารู้แล้วจ้า
กู้กันได้นะ มีให้เป็นร้อย มีให้เป็นล้าน
มี skin ให้อ่ะเอาเปล่า
เอา
1M
ไว้ก่อน
เอาไอ้เจฟ
อะไร
ขอโทษขอโทษ คือมันจะตายเนี่ยเจ็บ
ที่หลังนี้มันเอาโต้ฟิตได้ยังอ่ะ
ไม่ได้ครับมันกินไม่ได้เนาะ
เหงาจุง
โอ้ยผมพร้อมแล้วนะเนี่ยไม่มีอะไร
อ่ะขอโทษแทนลูกด้วยที่ต่อยเมื่อกี้
โอ้ไม่เป็นไรเลยมันคืออะไรนี่
ผ้าพันแผล
เอามาทำอะไรเหรอ
ก็ใช้เติมเลือดนิดนึง
อ๋อ
อุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอ้
ขอโทษขอโทษ
อุ้ยขอบคุณ donate ครับ ฝันดีครับพี่
นอนก่อนฝันดีครับ
ฝันดีฮะขอบคุณครับขอบคุณ donate ด้วยนะคะฝันดีนะครับ
ผมชุบแล้วผมชุบ
จริง ขอบคุณครับ
อยู่รอดำใช่ไหมเนี่ย
ใช่รอลี
เอ้ยรอดีด้วยรอดำหลังรีด้วยอินอ่ะไปแล้ว รักกันนานๆนะครับ
อะไร ฮัลโหลคุณดำคุณดำเดี๋ยวจะส่งสัญญาไปนะครับ คุณแค่ตอบว่า ยินยอมงี้นะ โอเคไหม
โอเค
หลังรีหรือตอนนี้
หลังรี
เจอกันหลังรีแล้วกัน
โอเค
เออต้องตอบมาว่าตกลงรับสัญญา โอเคไหม
โอเค
เขียนชื่อแล้วก็เขียนว่าพิมพ์ชื่อตัวเองก่อนแล้วก็เขียนว่าตกลงรับสัญญา
ไม่ต้องพิมพ์ชื่อด้วย
พิมพ์ชื่อไว้ด้วย
โอเค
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 ตามซีรี ได้ครับแม่ โอเคครับ โอเค โอเค หนูง้อมากหนูอยากโกสองที่พร้อมกัน แต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ <laughs> หนูจะตัวหนูมันจะระเบิดอ่ะ หนูมันจะระเบิดอ่ะ <coughs>